ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ไขปริศนา เหรียญมีมทำไมบางคนสร้างแล้วปังบางคนสร้างแล้วแป้กทุกท่านเคยสงสัยกันไหมว่าเพราะอะไรเหรียญมีมบางตัวถึงประสบความสำเร็จทำมูลค่าตลาดจากศูนย์ให้กลายเป็นพันล้านได้แล้วทำไมเหรียญมีมบางตัวที่คิดว่าน่าสนใจกลับไปไม่ถึงงอฝั่งฝันในบทความนี้มีคำตอบอ้างอิงจากงานวิจัยของ Binance เผยให้เห็นว่ากว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญมีมที่เกิดขึ้นมาได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วหมายความว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงเหลือรอดยังต้องมาแย่งจำนวนเงินที่มีอยู่จำกัดในตลาดกันอีกทอดหนึ่งมากไปกว่านั้นผลวิจัยยังเผยให้เห็นว่าการ ที่เหรียญมีมเป็นที่นิยมนอกจากจะเพราะผลตอบแทนที่สูงแล้ว สาเหตุที่มันเป็นที่ชื่นชอบเพราะมันเข้าถึงได้ง่ายและมีการเปิดตัวอย่างยุติธรรมในระดับหนึ่ง ทั้งนี้การที่เหรียญมีมจะรุ่งหรือร่วงนั้นปัจจัยพื้นฐานแรกที่เหรียญมีมทุกตัวต้องมีร่วมกันคืออารมณ์ขันถ้าเหรียญมีมตัวไหนขาดจุดนี้ไปเหรียญมีมตัวนั้นก็ไม่อาจสามารถเรียกตัวเองว่าเป็นเหรียญมีมได้เพราะใครจะไปสนเหรียญที่น่าเบื่อ แต่การที่มีมมีอารมณ์ขันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่ามันจะดังเปรี้ยงเพราะถ้าหากทุกคนไม่คิดเช่นนั้นมันก็หมายความว่ามีมตัวดังกล่าวจะไม่มีทางได้แจ้งเกิดโดยเหรียญที่มีความเป็น original ส่วนใหญ่นั้นจะหยุดการเติบโตอยู่เพียงแค่ เด็กซ์ เท่านั้นเว้นแต่ว่ามีปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยเสริมแรงอย่างไรก็ตามมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนสำคัญที่ช่วยให้มีมประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นในกรณีของมีมที่เป็นที่รู้จักกันมาก่อนหน้าแล้วจะมีอัตราเติบโตและอัตราอยู่รอดที่สูงกว่ามีมที่ไม่ดังยกตัวอย่างเช่นโดจเพเพหรือล่าสุดอย่างพนักการเมืองและหมูเด้งไวรันที่ก็ได้ปัจจัยภายนอกมาผลักดันเหรียญให้เป็นที่รู้จักเช่นกันถัดมาในด้านเทคนิคและความรู้ของผู้สร้างเหรียญเองก็มีส่วนสำคัญกับตัวเหรียญด้วยเช่นกันในกรณีของเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาบน พัมป์ ดอท เอฟ ยู เอ็น ผู้สร้างเหรียญจะมีช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นในการทำให้เหรียญของตนเองเป็นที่รู้จักซึ่งช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเดียวที่เหรียญยอได้ขึ้นหน้าแรกของ พัมป์ ดอท เอฟ ยู เอ็น ในหมวดหมู่ของเหรียญที่เพิ่งถูกสร้างโดยจังหวะนี้โปรเจกต์จะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้มันยังคงได้รับความสนใจหรือยังคงอยู่ในหน้าแรกซึ่งวิธีที่นิยมใช้ที่สุดคือการเปิดบอทให้ทำการซื้อขายเพื่อสร้าง volume การเทรดแบบปลอมๆขึ้นมาไอ ห้อโปรเจกต์ถูกพบเห็นจากนั้นก็ต้องภาวนาว่าจะมีเจ้ามือมาสนับสนุนเหรียญไหม นอกจากตัวมีมเองแล้ว community หรือชุมชนก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีมประสบความสำเร็จโดยชุมชนที่แข็งแกร่งจะทำให้เหรียญมีมถูกปรับสถานะจากโปรเจกต์ Pump and Dump มาเป็นโปรเจกต์ที่มีความน่าเชื่อถือซึ่งจะเห็นได้จากการที่มีเว็บเทรดชื่อดังทำการ list เหรียญเข้ากระดานเทรดจากที่กล่าวมาข้างต้นสรุปได้ว่าปัจจัยที่ทำให้เหรียญมีมประสบความสำเร็จต้องเริ่มจากอารมณ์ขันที่สามารถดึงดูดผู้คนตามมาด้วยความสามารถของนักพัฒนาที่สร้างความแตกต่างให้กับเหรียญและที่สำคัญคือพลังสนับสนุนจากชุมชนที่ช่วยผลักดันโปรเจกต์ไปข้างหน้าหากมีกระแสตอบรับจากภายนอกเสริมอีกก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่เหรียญจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอีกมหาศาลที่มาสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ